โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะของสัปดาห์นี้นะคะ ในหน่วยเรื่องโรงเรียนแสนรักนะคะ ในหัวข้อบุคคลในโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะว่าบุคคลน่ะในโรงเรียนน่ะมีใครบ้างนะคะ เด็กๆควรจะรู้จักและเด็กๆก็ต้องทำไมคะ ต้องรู้จักอันแรกเลยก็คือ ผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆต้องรู้ว่า ผู้อำนวยการโรงเรียนของเราชื่ออะไรนะ แล้วก็มีครูใหญ่นะคะ แล้วก็มีคุณครู แล้วก็มีแม่ครัว แล้วก็มีภารโรงนะ และสุดท้ายเลยก็คือมีนักเรียนนะ หน้าที่ของแต่ละคนนะคะ ผู้อำนวยการก็มีหน้าที่ทำไมคะ คอยดูแลคุณครูนะทั้งโรงเรียนเลย ดูแลบุคลากรบุคลากรในโรงเรียนของเราทั้งหมดเลยนะคะ ดูความเรียบร้อย ดูการเรียนการสอนของคุณครูนะคะ และก็ดูความเรียบร้อยของเด็กๆด้วยนะคะ คุณครูใหญ่ก็เหมือนกัน คุณครูใหญ่ก็มีหน้าที่ทำไมคะ คอยดูแลโรงเรียน คอยดูแลคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปคุณครู คุณครูมีหน้าที่ทำอะไร คุณครูก็มีหน้าที่ทำไมคะ สอนหนังสือ สอนเด็กๆนะ ให้เด็กๆทำไมคะ ได้มีความรู้นะคะ ถ้าไม่มีคุณครูเด็กๆจะมีความรู้ไหม ไม่มีความรู้ เพราะฉะนั้นน่ะเด็กๆก็ต้องมีคุณครูอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่โรงเรียนนะคะ ต่อไปแม่ครัว แม่ครัวมีหน้าที่ทำอะไร แม่ครัวก็มีหน้าที่ ทำอาหารให้เด็กๆ แล้วก็ให้คุณครูทำไมคะ คอยรับประทานนะคะ ต่อไป ภารโรง ภารโรงก็มีหน้าที่ทำอะไรคะ คอยดูแลความสะอาดของโรงเรียนของห้องเรียนนะ ดูความสะอาด ดูความเรียบร้อย ให้ทำไมคะ ให้สะอาดนะคะ ต่อไปนักเรียน นักเรียนมีหน้าที่ทำอะไร นักเรียนก็มีหน้าที่ที่ทำไมคะ เรียนหนังสือ เรียนหนังสือกับใคร กับคุณครูนะคะ นักเรียนก็ต้องเป็นเด็กที่ดีแล้วก็ทำไมคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าบุคลากรของโรงเรียนน่ะมีใครบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มาดูการบ้าน เด็กๆมาดูการบ้านกับ teacher เลยค่ะ เชิญ teacher ค่ะ
Okay, our homework for today, mathematics. We will going to work on page twenty-eight and twenty-nine. Page twenty-eight, draw and color in the box the leaf showing the relationship of pattern as given. So we have the pattern, you need to draw in the box the next one. So for example, this one is like an oval leaf, and then the circle or round leaf, oval leaf, circle or round leaf, and then oval leaf, circle or round leaf. The same thing with the second row, the third, the fourth. And then after that, color all your drawings green.
เด็กๆดูนะคะ teacher บอกว่าให้เด็กๆดูภาพจากอันนี้นะคะ จะเป็นต้นไม้ที่ทำไมสูง แล้วก็ต้นไม้ที่เป็นพุ่มนะคะ สลับสูงแล้วก็เป็นพุ่ม แล้วก็เป็นไงคะ สูง เด็กๆวาดภาพอันนี้นะคะ ต้นไม้ที่เป็นพุ่ม เติมลงไปตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นพุ่มใหญ่ เป็นต้นไม้สูง เป็นพุ่มใหญ่ ต้นไม้สูง เป็นพุ่มใหญ่ ภาพต่อเนื่องก็คือต่อจากต้นไม้ที่เป็นพุ่มก็เป็นต้นไม้สูงนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สลับกันไป ต่อจากอันนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็นต้นไม้ที่มีใบเหมือนใบโพ อันนี้ก็ทำไมคะ สลับเหมือนกัน ต่อจากอันนี้ก็ต้องเป็นใบไม้ที่ทำไมคะ สูง แล้วก็เด็กๆอย่าลืมระบายด้วยสีเขียวนะคะ
Okay, the next page, we will going to color the picture showing the relationship of pattern as given. We have the model. All we need to do is to color the same, but then we need to continue with the pattern. Example, red, blue, red, blue, red, blue. The next one, red, yellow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 . Next one, we have yellow, orange. If you don't have the mustard color or exactly the same color as this, you can color orange. So we have the yellow, orange, purple, yellow, orange two times, and then purple, yellow, orange two times, and then purple. Next one, we have the yellow, orange, we have the light green, we have the dark green, we have the yellow, orange, light green, dark green, and we carry on. Yellow, orange, light green, and dark green.
เด็กๆดูนะคะ teacher บอกว่าให้เด็กๆดูภาพจากตัวอย่างอันนี้นะคะ อันนี้เป็นไงคะ เหมือนกัน อันนี้ก็สีน้ำเงิน สีแดง สีน้ำเงินเหมือนกัน ต่อจากสีน้ำเงินเป็นสีอะไรคะ สีแดง ต่อจากสีแดงเสร็จเป็นสีน้ำเงินนะคะ ต่อไปอันนี้ก็เหมือนกัน เป็นไงคะ สีแดงเหมือนกัน สีเหลือง แล้วก็สีแดง แล้วก็สีเหลือง ต่อจากสีเหลืองเป็นสีอะไรคะ สีแดง ต่อจากสีแดงเป็นสีอะไรคะ สีเหลือง อันนี้เป็นภาพต่อเนื่องนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะ จะเป็นสีเหลืองไพหรือว่าสีส้มก็ได้ ถ้าไม่มีสีเหลืองไพนะคะ เด็กๆก็ระบายตรงนี้นะ เป็นสีส้มหรือสีเหลืองไพก็ได้ อันนี้เป็นสีม่วง อันนี้เป็นสีเหลืองไพอันนี้เป็นสีม่วง ต่อจากสีม่วงก็เป็นสีเหลืองไพต่อจากเหลืองไพนี่ก็เป็นสีม่วงนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นสีเหลืองไพเขียวอ่อน เขียวแก่ เหลืองไพเขียวอ่อน เขียวแก่นะ ต่อจากเขียวแก่ก็เป็นสีอะไร สีเหลืองนะ ต่อจากสีเหลืองเป็นสีเขียวอ่อน ต่อจากเขียวอ่อนก็เป็นเขียวแก่ อันนี้นะคะ
Okay, that's our homework for today. Do not forget to like, subscribe, and follow the page. Time to say goodbye.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย